กลับเข้ามาช่วงสุดท้ายช่วงนี้ครับแชทชิวๆนั่นเองนะฮะคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทาง livechat.gmember ตอนนี้ครับส่งคำถามกระหน่ำกันเข้ามาได้เต็มที่เลยทีเดียวนะฮะจะทยอยเอามาถามพี่ๆเขาให้เขาตอบออกอากาศกันนั่นเองครับมาตอนนี้คำถามแรกเลยกันเลยดีกว่านะฮะ จากคุณ อาร์เอเคป้อมสุวรรณอยากรู้ว่าพี่หนุ่มมีเทคนิคการร้องเพลงไหมคะทำไมเสียงดีแท้
อืม
เทคนิคสไตล์การร้องเพลงของพี่หนุ่ม เป็นยังไง
จริงๆจริงๆผมที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยผมจะร้องโดยการสื่อถึงความหมายของเพลงมากกว่าเทคนิคในการร้องในการเอื้อน แต่ว่าสำหรับชุดเนี่ยผมบวกทั้งสองอย่างเข้าไปคือผมอยากจะเปลี่ยนวิธีร้องเพราะมันก็จะมีเทคนิคในการเล่นเสียงเยอะ
อืม อืม
อาจจะต้องมีแล้วก็เสียงก็จะสูงกว่าเลนส์เสียงที่ผมเคยร้องทั้งหมด
อืม
อาจจะต้องมีการวอร์มเสียงให้ อบอุ่นให้พอสมควรก่อนเพราะถ้าไม่นั้นเพลงที่มันสูงกว่า เพลงที่เราจะร้องได้คีย์ที่เราจะร้องถึงเนี่ย
อืม
มันอาจจะทำให้คอพังได้
อืม
วอร์มหน่อยครับ
คือเพลงในอัลบั้มนี้ โทนคีย์ของ การใช้เสียงจะสู
สูงสูงมากครับ
งมากทุกเพลง
ครับ
อารมณ์ประมาณนี้ ครับผมนะฮะมาคำถามต่อมาครับจากคุณ เจน
เจน
ศรีสุธรรม
มีใครเก่งภาษาอังกฤษในนี้บ้างครับ
ศรีสุธรรม
ศรีสุธรรมใช่ไหมฮะ
ศรีสุธรรมมั้งครับ
ทำไมถึงได้มาร่วมงานกับแกลนเดอะสตาร์ในเพลงรักจะกอดเราไว้ได้อะคะและได้ร่วมงานกับแกลนแล้วเป็นยังไงบ้าง
อ่า อืม
แกลนขาวไหมคะ
ไม่มี
อ๋อ
เพลงชื่อ
ครับผมครับผม
เป็นไงครับพี่หนุ่มครับร่วมงานครับ
นะก็มี ศิลปินสองท่านที่มาร่วมแจมในอัลบั้มนี้นอกเหนือจากพี่ซีนรเศรษฐ์หมัดคงนั่นคือคุณแกลนเดอะสตาร์นั่นเอง
ครับผม
ครับ
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
กับเพลงรักจะกอดเราไว้ทำไมเป็นคุณแกลน
คุณแกรนนะน้องแกรนเนี่ยคือเหมือนกับว่ามาเบรกความเป็นล็อกของเราและเพลงนี้มันเป็นเพลงหวานด้วยก็อยากได้คนที่หวานหวานตัดกับความเป็นล็อกของเรามาแจมกันอะไรเงี้ย
ครับ มาเสริมให้เพลงละมุน
ใช่ครับใช่ครับ
นั่นเองแล้วตอนขั้นตอนการเลือกเนี่ยมีเป็น choice ไหมฮะหรือว่ามุ่งไปที่น้องแกลนคนแรกเลย
คือจริงๆตอนแรกก็คิดไว้หลายคนครับแต่ว่าพอมาดูแล้วเนี่ยน้องแกลนน่าจะเหมาะที่สุด
พอบอกได้ไหมฮะไอตอนคิดว่าหลายคนเนี่ยมีใครประมาณ
มีใครกัน
เดี๋ยวเขาจะเสียใจนะ
ไหนบ้าง
เออเดี๋ยวใช่ครับบอกเสร็จปุ๊บเดี๋ยว
<laughs> เดี๋ยวก็จะเสียใจ
เสียใจ
ศิลปินท่านนั้นก็จะ
เดี๋ยวเขาจะเสียใจ
เขาจะไม่มา
เสียใจใช่ไหม
ใช่
ร่วมงานกับเราทีหลัง
อ๋อ
<laughs>
ผมพี่เกดเป็นคนมองการไกลมาก
ครับ
คือตอนแรกอะคิดไว้แล้วว่าเป็นน้องคนนี้แน่แน่
ครับ
แน่แน่ๆแล้ว
อ่า
แต่ว่าสุดท้ายก็ดันไม่เอาเขาซะงั้น <laughs> คือโทรไปติดต่อกับทีมงานเขาแล้วด้วยว่าตกลงแล้วนะนัดวันอัดแล้วมาเลยน้องคนนี้โอ้โหดีใจมากๆน้องนี้จะมาช่วย
อ๋อ อืม
ดันทะลึ่งไม่เอาเขาซะงั้นบอกไม่ได้จริงๆถ้าบอก
ไม่ใช่แกลน
ไม่ใช่แกรน
โอ้อยู่ในตึกแล้วมั้ย
อยู่ที่ตึก
เอาไม่อยู่ในตึกแล้วด้วย สนุกแล้วครับ ตัวย่อ
แล้ว
งองู
งองู
เอ้ย
งองู
เอาเพื่อนยังงงเลย มีงองูอยู่ในนั้น
งองูเนี่
อย่า
เอา
ยคือ
คิดเลยครับไม่งั้นเดี๋ยวต้องได้บอกแน่นอน
เออใช่ใช่นี่
<laughs> ไม่คือตอนแรกเนี่ยที่เป็นน้องแกรนเนี่ย
ผมงองูนี่ตันเลยนะศิลปินอะไรวะมีงองูชื่อเล่นงองูเลย
<laughs> ที่เป็นน้องแกรนเนี่ยเพราะว่าเราดูแล้วเรารู้สึกว่า น้องเขาเป็น pop dance
อืม
มันก็ดูมาตัดกับความเป็นร็อกดี
อืม
นะครับน้องคนส่วนน้องคนแรกที่เลือกเนี่ยคือดูเขาเป็นร็อกแล้วเลยรู้สึกว่าเอ๊ะ
โอ้ยเป็นล็อกเป็นผู้หญิงล็อกเป็นผู้หญิงล็อกด้วย
เอาแคบลงมาแล้วอย่าใบ้เขาสิ
ถ้า
เป็นผู้หญิงล็อกเออ
มันจะมาเจอกันร็อกกับร็อกเจอกันมันก็ธรรมดา
มีงองูอยู่ในนั้น
เป็น ครับเป็น pop dance แล้วมาเจอกับร็อกอย่างเรา
น้อง
เหมือนอะไรนะคุณหนุ่มเปรียบเทียบมาเหมือนอะไรนะ
เหมือนช็อกโกแลตราดสตรอเบอรี่
โอ้โหไงครับ
โอ้โห
มันกินแล้วมันละมุนโอ้โห
ใช่
หิวเลยอ่ะ
อืม
หิวเลย
น้องเงี้ยวเดอะสตาร์
คิด
อ้าวนี่ยังไม่จบอะครับในตัว
นี่คือเขาทำหน้า
ย่ออะไรครับ
ปากมากเลยอ่ะ
แล้วมันน้องแกมาร่วมงานแล้วเป็นไงฮะ
โอ้ดีมากครับดี
ผมรักแกนเดอะสตาร์ครับ
ครับ
ครับ
เหมือนกันนะผมก็รักมากเลย
จริงๆจริงๆครับคือถ้าเกิดว่าใครได้ฟังเพลงเนี้ย ของน้องแกนร้องแล้วคุณจะรักน้องแกนเหมือนผม
ครับ
อืม
จริงๆคือเขาร้อง
ทำไมฮะเหตุผล
ดีมากคือร้องไว้ดีมาก
ร้องดีมากครับ
อืม
อืม
คือเพลงเนี้ยมันแต่งจากคนที่กำลังจะแต่งงานจริง
อืม
ใช่
ใช่
ๆแล้วก
พี่พยัต
็
พี่พยัคฆ์ภูวิชัย
ใช่ครับมันส่งความรู้สึกมาอยู่แล้วแล้วพอได้น้องแกรนมาช่วยร้องเนี่ยผมว่าเพลงเนี้ย
อืม
น่าจะใช้ในงานแต่งได้เป็นอย่างดีเลยครับ
อืมก็คือน่าจะเป็นเพลงหวานเจี๊ยบเลยทีเดียว
ใช่ครับ
ครับ
นะฮะอ่ะจบไปครับน้องแกลนเดอะสตาร์นะฮะส่วนนักร้องงองูผู้หญิงที่เป็นสายร็อกในตึกเราไปตามหากันครับ คุณต่อมานะฮะคุณโรส KLC กว่าเมโลดี้เพลงใจเรายังตรงกันอยู่ไหมจะเพราะขนาดนี้ใช้เวลาทำเพลงนานไหมคะ นี่เพลงนี้ใครขึ้นโครงเมโลดี้มาฮะ
ผมครับ
หนุ่มครับหนุ่มทำเมโลดี้มาครับ
ครับผม
ครับเพลงนี้สักประมาณ
มาเป็นเพลงสุดท้ายด้วยเพลงเนี้ย
เพลงสุดท้ายครับน่าจะสักประมาณครึ่งชั่วโมงครับ ส่วนใหญ่ต้องบอกกันว่า คือไม่ใช่เก่งอะไรนะครับแต่ว่าหมายถึงว่าคือผมเขียนเพลงโดยที่ใช้ความบังเอิญ ของช่วงเวลานั้น
อืม
คือสมมุติว่า feel ผมก็จะอัดปุ๊บยาวไปเลยแล้วทีนี้ก็ ค่อยมาตกแต่งมัน
อืม
คือแต่งเพลงจะไม่ใช่ว่าพอกดอัดแล้วก็ค่อยทำไปทีละท่อนว่าท่อนนี้ต้องเป็นโน้ตนี้โน้ตนี้คือร้องไปทั้งหมดก่อนแล้วเดี๋ยวค่
อืม ก็โซโล่ยาวไปเลย
อยมาตกแต่งโน้ตเอาทีหลัง
อืม
ครับ
แล้วอันนี้ขึ้นจากฮัมออกมาหรือว่าผ่านกีตาร์ผ่านคีย์บอร์ดหรืออะไรครับ
มันก็จะเร็ว มันมีคอร์ดมาจากพี่เพชรแล้วครับคอร์ด
ครับ คือผลิตเพลงนี้ก็อยากทำให้คืออยากเปลี่ยนวิธีทำเพลงดูบ้างนะครับแทนที่จะเป็นเขาอ่ะดีดกีตาร์แล้วร้องเพลงมาเลยผมก็จะวางคอร์ดทั้งหมดไว้ให้
กีตาร์มา ครับ
อืม
แล้วก็ให้หนุ่มเอาไปฟังเผื่อเขาจะได้มีไอเดียอะไรใหม่ๆเพราะว่าบางทีเนี่ย
อืม
ความเคยชินของคนเราเนี่ยมักจะทำสิ่งเดิม
ครับ
คือดีดคอร์ดนี่ก็จะดีดคอร์ดเนี่ยแล้วก็แต่งแบบเนี้ย
ก็คือจะทำตามที่เราถนัด
ใช่เพราะฉะนั้นผมก็เลยเอาระวางคอร์ดแบบใหม่ๆที่เขาไม่น่าจะคุ้นเคยเท่าไหร่แล้วก็ให้เขาฟังแล้วก็ให้เขาคิดเมโลดี้มา
อืม อื เพลงนี้เสร็จเป็นเพลงสุดท้ายอะครับ
ครับ
เป็นเพลงครับใช่ครับใช่ครับ
แล้วทำไมเลือกกลายมาเป็นเพลงซิงเกิลเปิดตัว
มันอย่างนี้ครับตอนที่ทำเสร็จเนี่ยคือ ตอนนั้นเนี่ยเขากำลังรวบรวมเพลงไป research ว่าเพลงไหนเนี่ยที่ควรจะปล่อยเพลงแรกคือเพลงไหนที่คนชอบมากที่สุด
อ๋อ เหมือนเอาไปเข้าองค์ประชุมแล้วเขาชื่นชอบเพลงใจเรายังตรงกันอยู่ไหมที่สุด
ใช่ครับใช่ครับและพอดีว่าวันนั้นเนี่ยทำ demo เพลงนี้เสร็จแล้วก็เขาร้องเนื้อออกมาเสร็จแล้วก็เลยเอาลองเอาเพลงนี้ส่งเข้าไป
อืม
เสียบเข้าไป
อืม
แล้วก็มันก็ได้เป็นเพลงนี้เป็นเพลงแรกอันดับหนึ่งมา
อืม
ก็เลย คิดว่าน่าจะมี
เป็นเรื่องราวในที่ประชุมว่างั้นเถอะครับผมนะอ่ะมาคำถามต่อมาครับจากคุณสลาวุธนะฮะ
ครับผม
แพ็คโฟ จะรวมตัวกันอีกเมื่อไหร่ รักทุกวงเลย AB Normal Clash Potato กะลา
แคลสเนี่ยตัดไปหนึ่งแล้ว
แคลชไปแล้ว
ไปแล้ว
ครับผม ตอนนี้เป็นแพ็คทีแล้ว
กา เมื่อไหร่ครับพี่หนุ่มเป็นโปรเจกต์
มันเป็นโปรเจกต์นะตอนนั้น
มันเป็นโปรเจ
ใช่ครับ
มันเหมือนเป็นโปรเจกต์มากกว่าก็ต้องรอจังหวะ
กต์ครับ
ใช่ใช่
ถ้าเกิดว่ามีแพ็คโฟ2ต้องมีพันเอ็ก2
เออ
ไม่แต่กี้มีเด็กถามผมด้วยว่า
ใช่ใช่
จะมีพันเอ็ก2ไหม มีแล้วพี่ไปได้ไงพี่ตายไปแล้ว
เป็นเวอร์ชันซอมบี้อะพี่
เห็นแต่เห็นได้ข่าวว่าปกเปลี่ยนไปหลายรอบแล้วนะครับ
ตื่นขึ้นมาฟันต่อ
นะ
ปก
เพราะ
ครับพี่
พันเอ็กน่ะ
ทำไมขายดีมาก
ซีดไงมันซีดแดดเลีย
หนัง10 ปีก็ยังแซวกันไม่เลิก
หรือว่าเป็นอมตะ
ครับ
นะฮะ
จะ
อมตะของคู่กับแผงทุกแผง
ก็ ใช่
โอเคครับ
นี่ก็ขยี้ตลอดนะ
ตอนนี้ก็ กำลังผ่าน10 ปีผ่าน10 ปีไปปุ๊บก็จะไปเข้าอยู่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติก็จะคลาสสิกไปเลยทีเดียวอันนี้ผมแซวเล่นครับพี่หนุ่มโทษที
ครับ ไม่เป็นไรครับ
ครับผมมาคำถามต่อมาครับจากคุณบิชโก้ พี่เขตผมอยากถามพี่ใช้เบสรุ่นอะไรทรงอะไรครับและตู้ของอะไรโอ้ถามลึกเลย
อันนี้ลึกเลย
ครับ มันบอกได้ไหมครับอันนี้
มา บอกไปเลยครับว่า
บอกไปสิครับก็บอกไปเลย
รายการเราอ่ะประกาศตรงนี้เลยครับเผื่อศิลปินท่านอื่นที่จะมารายการเรานะฮะ
ครับ ครับ
ถ้าจะพูดถึงยี่ห้อสินค้าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย คุณพูดให้สุดเลยครับเผื่อเขาดูเขาจะมาซื้อเราคุณพูดไปเลยนะฮะ
เอาไป เต็มที่ครับ
พี่ไปให้สุดเลยพี่ใช้เบสยี่ห้ออะไรตู้แอมอะไรนะฮะเสียงมันออกมาดีกว่ายี่ห้ออื่นแค่ไหนพี่ขายเลยราคาถูกราคาแค่ไหนน่าซื้อพี่ขายไปพี่
อ่า
ครับ พูดซะเกรงใจเลย
ปูมาเต็มแล้วเนี่ย
ครับก็เบส
พี่เกดใช้เบสยี่ห้อ
ใช้เบสยี่ห้อ Music Man ครับ
Music Man เป็นยี่ห้อที่ดีมากจริงๆครับคุณผู้ชม
อ่า
ไม่อยากเชื่อนี่พี่เบสนะพี่
พี่เบส
เบสพี่เขตนะครับมือเบสกะลาถึงกับต้องเลือกใช้นี่ไม่ใช่
ครับครับ
อ่า
ธรรมดาฮะ
ครับก็เป็นรุ่น Stingray 5
ครับผม
แล้วก็
ทิ้งเลยฮะโอเค
ใช่ใช่ไม่ใช่5คือกระเทยไม่ใช่
อ่า
เออ
อะไรอะคุณ
งง
เนี่ยผมบอกเลยว่าออกมาออกรายการอย่าอย่างนี้ไม่เอานะ
ไม่ได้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  ครับอะไรอีกนะฮะ
ตู้
ตู้เป็นยี่ห้ออากิล่าครับ
ตู้ ครับผม
จะเป็น
โอ้ยี่ห้อนี้แพงนะ
อ๋อประมาณ
แพงนะ
high-end เป็น
เท่าไหร่ฮะ
high-end ยี่ห้อหนึ่ง
โอ้
ครับ
ไอเอ็น
โหพรีเมียมเป็นรุ่นเป็นยี่ห้อพรีเมียมใช่ไหมฮะราคาค่อนข้าง
ใช่
ไฮ
สูง
ค่อนข้างสูง
อ๋อ
โอ้แสดงว่ายี่ห้ออะไรนะฮะ
อากิล่าครับ
อากิล่านะฮะเป็นตู้ยี่ห้อที่เป็นพรีเมียมด้วยราคาสูงมากผมว่า
ครับ
ถ้าเจียด เจียดกำไรเล็กๆน้อยๆมาวางในรายการเราโอ้ยขายทั้งวันพี่เอ้ย
อ่า
ของดีจริงๆนะฮะต่อครับพี่
เผลอๆจะเอามาวางโชว์ด้วย
ครับ
ใช่
อ่า
ใช่ใช่ครับแล้วก็
ทำไมถึงเลือกเบสยี่ห้อนี้กับตู้ตัวนี้ฮะ
คือตู้ตัวนี้เนี่ย มันไม่ค่อยมีใครเล่นแต่คือมันเป็น
อืม
high-end ที่เขาเพิ่งนำเข้ามา
อืม
ครับ
import มาด้วย
คือ คุณภาพดีแต่ว่าตัวแทนจำหน่ายอ่ะ เพิ่งเริ่มจะมี
นี่แหละครับอีกหนึ่งช่องทางโปรโมทนะฮะพี่ครับมาวางที่นี่นะฮะทุกวันศุกร์พี่ขายกันยับครึ่งชั่วโมงดูกันเพียบเลยทีเดียวไปต่อที่เพจ
อ่า
Channel ตอน 4 ทุ่มด้วยนะไม่ใช่เล่นๆ
อ่า
ต่อครับพี่
นี่โฆษณาให้ด้วย
อ่า
ใช่
ถ้าใครอยากรู้ของกีตาร์เขียนมานะครับพิมพ์มาเดี๋ยวผมบอกให้
อ่าอ่า อ่าอ่า
ใช่แล้วก็ถ้าคุณจะทำโฆษณาต่อเนื่องพี่เขตมีพื้นฐานการเคยไป cast แล้ว
ครับ
เอาไปเล่นไปเป็นโจรขโมยตู้แอมขายดีโอ้ยตายเลย
ก็ ครับก็เพราะว่าเสียงมันดีไอตัวเนี้ยจะออกมาทาง
ครับ อืม
character แบบชัดใส ชัดใส
อืม
จะเรา คือตู้บางตู้บางยี่ห้อเนี่ยเราใส่เบสตัวไหนไปเนี่ย
อืม
character มันก็จะออกมาตามตู้นั้นๆ
อ๋อแต่สู้อันนี้ไม่ได้หรอกอันนี้ดีกว่าเยอะ
อ่า ตัวนี้เนี่ยคือ มันยัง <laughs> มีรักษาคุณภาพของยี่ห้อของเบสตัวนั้นไว้ด้วย
อืม
ซึ่งมันดีกว่ายี่ห้ออื่น
ครับผมทำให้พี่เขตเลยเลือกใช้
ครับ ใช่ครับ
นะฮะยี่ห้ออีกทีนะฮะตู้ยี่ห้ออากิระ
อากิล่าครับ
อากิล่านะครับผม
อากิล่าครับใช่ใช่
นะฮะ
มอไซค์นะอากิระ
ครับผม
อืม
ไปต่อมอไซค์ได้ด้วยนะฮะมอไซค์อากิล่ากับตู้อากิล่ามาวางด้วยกันในรายการเราพื้นที่ยังเหลือนะครับ
ครับ
ครับ
ติดต่อได้เลยทาง livechat.gmember ครับผม
ครับ
นะฮะมาที่อันต่อมาครับคุณ ทักษกร ถ้าพี่หนุ่มได้ร้องเพลงกับเดอะสตาร์อีกสักคนอยากร้องเพลงร่วมกับใครคะ เดอะสตาร์สักคนหนึ่งเป็นใครดีผู้หญิงไหมเอาเป็นผู้หญิงนะผู้หญิงนะเพราะพี่หนุ่มเป็นคนเสียงสักๆอยู่แล้วต้องมีแบบผู้หญิงมาแบบ
ผู้หญิงดีกว่าครับ ครับเอาผู้หญิงมา ตัด
ประกบ
ครับมาตัด
ให้มันได้ feeling
ผมอยากร้องกับน้องกวางเดอะสตาร์
โอ้ย
อืม
ไม่ผมอยากร้องเพลงกับเขาเฉยๆร้องเพลงกับน้องกวางเดอะสตาร์
ครับผม
โซโล่ด้วยโซโล่กลองด้วย
ไอตัวกลองนี่มันอยู่ตรงไหนเนี่ยผมชอบจริงๆเลย
ใช่เพราะว่า
เออ
ทุกคนยังจำคำพูดพี่หนุ่มได้อยู่ครับแฟนพี่หนุ่มดูอยู่ตอนนี้ด้วย
ครับ
ครับ
นะแต่ว่าเป็นเรื่องของการทำงาน
เป็นเรื่องการทำงาน
ครับ
ไม่ใช่ว่าน้องเขาหน้าตาสวยจิ้มลิ้มอะไรถึงอยากจะไป
ล้วนๆครับ ไม่สวย
ใช่สวย โอ้ยผมดูเห็นเจอครั้งแรกลิ้มมากเลยพี่เสียงน้องก็เป็นไงพี่เคยฟังเสียงน้องเขาไหมฮะ
เสียงเพราะครับ
ครับ
อืม
คือต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกที่ผมเริ่มดูเดอะสตาร์ตั้งแต่วันแรกที่คัดเลือก
อืม
อืม
ไปจนถึงจบซีซั่นเนี่ย
อืม
อืมอืม
คือผมมาบังเอิญไปทัวร์อยู่ต่างจังหวัดแล้วเปิดไปเจอน้องกวางพอดีแล้วก็เรียกเพื่อนๆมาดูเลยที่สุราษฎร์เนี่ยบอกเฮ้ย
อืม
คอยดูเด็กคนเนี้ย ต้องเป็นเดอะสตาร์
อื
อืม
เขาก็พูดไปอย่างนั้นนะ
มใช่ใช่ผม
เรียก
ครับตอนนั้น
จำได้
มารวมดูกันในห้อง
เรียกมาดูว่าคนนี้น่ารักมากคนนี้น่ารักมาก
ผมจำได้
แล้วทำอะไรกันด้วยบ้างก็นั่งดูกันเฉยๆอ๋อนั่งดูไม่แบบนั่งเผื่อเรียกมานั่งกินข้าวคุยกันไปด้วยดูไปด้วยอะไร
มานั่งดูกันเฉยๆครับว่า น้องก็น่ารัก ไม่มีครับ
น้ำเสียงตอนที่เขาเรียกเพื่อนๆมาดูนะ
อ่าฮะ
มันเป็นยังไง
ดู เขา
ตอนพี่หนุ่มโทร
ชื่นชอบ
เขาศรัทธาในเสียงของน้องคนนี้มาก
เรียกเหรอ อ๋อ
ไม่คือชอบเฉยๆแค่นั้นเองคือหมาย
ใช่
อืม
ถึงว่าเออน้องก็น่ารักดีคือไม่เคยดูไงครับคือพอดูแล้วเออมันสนุกดีก็เลยชอบน้อง
ครับผม
อืม
เขา
อืม
สรุปไปโยงไปชอบน้องไม่ใช่ชอบน้องคือ
ใช่
ชอบเสียง
อยากได้น้องมาร้องเพลงด้วย
อ่าใช่ใช่
ครับผม
อย่าง
ถ้าได้ร้องเพลง
ไม่ได้ว่าอยากได้หรือว่าชอบน้องเขา
ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้น
ครับ
อยากได้น้องเขามาร้องเพลงด้วยเฉย
ครับ
ครับ
นั่นเอง
ครับ
ครับ
แล้วไม่ได้มีเจตนานั้นเพราะ
ไม่มีไม่มี
นี่คำถามโยนมาไงให้พี่หนุ่มตอบ
ใช่
ครับ
แฟนพี่หนุ่มดูอยู่ครับพี่หนุ่มไม่ใช่คนอย่างนั้นพี่หนุ่มแต่งงานแล้วเป็นคนรักครอบครัวนะพี่หนุ่มนะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่เห็นไหมโชว์แล้ว
ข้างนี้ก็มี
สวมแหวนนิ้วนางด้วยนะฮะ
ครับ
ผม
ไอ้แหวนนี่ไปไหนในกระเป๋าอ่ะ
ไม่มีนะฮะน้องกวางครับน่ารักมาก ผมยังไม่ได้แต่งงานนะครับผม
แหม
<laughs> มาต่อที่คุณ อะไรวะ
ถั่วซ่าจัง
ทัวซ่าจัง
ทัวร์ซ่าจังเวลาไปทัวร์คอนเสิร์ตมีที่ไหนที่พวกพี่ประทับใจมากที่สุดคะ
อืม
นี่ก็เป็นเรื่องที่ศิลปินจะต้องมีเขาเรียกว่าเป็นที่จดจำ
ครับ
นะฮะมีเรื่องที่ไหนที่ประทับใจบ้างอะไรเงี้ยไปโชว์ที่ไหนหรือว่ามีเหตุการณ์อะไรที่แบบจำไม่ลืมบ้างอะไรเงี้ย
อืม
ถ้า จริงๆประทับใจทุกที่นะครับเพราะคนก็ทุกที่โอเคทุกที่แต่ว่าถ้าตอนนี้ถ้าจะให้นึกประทับใจสุดน่าจะเป็นหาดใหญ่ไหม
ครับ
เออใช่ใช่
หาดใหญ่ก็ประทับใจเพราะว่าวันนั้นเนี่ย
ใช่ใช่
ทำไมฮะ
คือมันเป็นวันเขาดาวครับแล้วก็พวกเราไปเล่นที่หาดใหญ่เนี่ยก็ไปเล่นที่ใจกลางเลย
อืม
แล้วก็ตอนระหว่างที่ไป sound check เนี่ยฝนก็ตกปรอยๆแล้วก็ภาวนาในใจว่าขอให้มันอย่าตกมากกว่านี้เลยเพราะถ้าตกมากกว่านี้เนี่ยอาจจะต้องหยุดเล่นหรือว่าอาจจะต้องเวลาอาจจะต้องเลื่อน
อืม
เลื่อน
อืม
เราก็ไปรอที่โรงแรมระหว่างรอมันยิ่งตกหนักยิ่งดึกยิ่งหนัก
อืม
หนักแบบพายุเลยอะครับ
เยอะเลยครับ
หนักหนักเป็นพายุเลยครับ
จน
คือ feeling ตอนนั้นอ้าวจะได้เล่นไหมเนี่ยอารมณ์ประมาณนี้
ใช่ใช่แต่ก็
หรือแบบว่าถ้ามันหยุดแล้วคนจะอยู่ไหม
เขาก็เอานี่ครับ
ใช่ใช่ครับ
อะไรเงี้ยอันนี้น่ากลัวกว่านะ
ใช่ใช่ครับอันนี้เนี่ยถูกต้องครับ
เป็นสิ่งที่กังวลมาก
<laughs> แต่ว่าเขาก็เอาทีมงานนะครับเขาก็เอาเป็นร่มมาใหญ่ๆนะครับเป็นเต็นท์กลาง
ล่ม
มาปิดตู้อากิล่าไว้
ครับ
นะฮะที่เหลือเปียกเละเลย
มิวสิกแมนเมื่อกี้อะ
ครับผม
พังงานนั้นแหละครับ
เดี๋ยวนี่ไอจุดขายแหมมคือตรงนี้นะครับคือพอไอระหว่างที่เรากันอะไรเรียบร้อยเสร็จเราก็คิดว่าเออโอเคน่าจะอยู่ได้
ครับ เขาเอามาปิดเครื่องดนตรีทุกอย่างละ
ครับเราก็ขึ้นไปบนเวที
ใช่
ครับ
แล้วก็ไปเล่นกันหนุ่มก็ คนแรกเลยเขาบอกพี่
ตอนนั้น ยังตกอยู่ไหม
ยังตกอยู่ครับยังตกหนักอยู่ครับ
ตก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 หนักแบบพายุเลยครับตกตกตก
คือโชว์ก็เล่นไม่ได้ก็ต้องเล่น
ครับ
ทั้งโชว์ครับชั่วโมงครึ่งอะครับตกตลอด
และยิ่งตอนพวกผมเล่นเนี่ยมันยิ่งหนัก
คือผมหัวเหอนี่คือเละหมดแล้ว
โอ้
เละหมดครับ
ใช่
น้ำเนิ้มลมเลิม
ตอนแรกหนุ่มบอกว่าพี่เชื่อผมไหมขึ้นไปเนี่ย พี่จะมันกว่าเดิม10 เท่า
อืม
เราก็บอกเฮ้ยมันจะสนุกอะไรขนาดนั้นฝนตกนะหนุ่มขึ้นไปบนเวทีปุ๊บ
นี่ก็ห่วงเครื่องดนตรีด้วย
ผมห่วงเครื่องดนตรีไง
โอ้เครื่องตี
ครับ
มีร่มก็แล้วกันมีร่ม
หนุ่มเขาก็ไม่มีเครื่องดนตรีเขาก็ถือไมค์อย่างเดียวก็วิ่งไปข้างหน้าข้างหน้าปุ๊บก็เปียกเปียกก็ไม่เป็นไรเราก็โอ้โหมันจริงว่ะแล้วมันจริง
อืม อืม
เลยวิ่งออกไปมั่งไอ้นี่ก็ออกไปก็ตกลงเปียกทั้งหมดทุกคน
อืม
คือกีตาร์
เครื่องดนตรี กีตาร์เปียกน้ำไหลทะลักเข้ากีตาร์
เปิดหมด
ต้องยอมรับว่าคนดูนี่ไม่หนีไป
เยอะนะครับ
ไม่
ไหน
ใช่
หนีคนเยอะมาก
ใช่
ใช่ใช่
คนดูก็ยังแน่นแบบ
หรือข้างนอกมันท่วมแล้วเขาออกไปไม่ได้
ผมว่าจะเป็นอันนี้นะ
<laughs> หาดใหญ่นี่ตัวน้ำท่วมเลยเนี่ย
ไม่แต่เช้าอีกวันหนึ่งอ่ะท่วมเลย
ใช้วันท่วมใช่ครับ
เราต้องออกก่อน
เพราะใช่วันเรา
หลังจากออก
ใช่ไหมก่อนนี่คือก่อนเหตุการณ์ท่วมใหญ่ป่ะฮะ
ต้องไปเล่นที่ ใช่ครับนี่ครับก็ที่เดียว
ใช่ ก็
ใช่ใช่
คือ
คือพวกพี่ไปแล้วเขาก็ท่วมกัน
ใช่ครับ
ถูกต้องครับ
เลยอย่างเงี้ย
คือนอนนอนอยู่แล้วเพื่อนมาเรียกบอกว่าเฮ้ยหนุ่มรีบออกจากหาดใหญ่เลยน้ำท่วม
โอ้ยยังกับสึนามิ
ไม่เกินครึ่งชั่วโมง
จริงครับ
ไม่แล้วผมก็นอนยิ้มอยู่
อะไร
<laughs> นอนยิ้มผมบอกว่า
เฮ้ยมันจะท่วมได้ไงเนาะ
อย่าอำอย่าอำ
เออ
มองไปข้างล่างคนนั่งวิ่งกันพามเลย
คือแล้วผมออกจากนั้นมาเนี่ย
จริงๆผมก็นึกว่าเขาอำ
เราไปเล่นที่อะไรนคร
ที่นครก็น้ำท่วมแล้ว
ละครจะท่วมอีก
ที่นครก็ก่อนจะท่วมอะครับ
อืม
แล้วเราก็เล่นแล้วเราก็กลับมา
เคยคิดไหมว่าเป็นเพราะพวกเราไปเล่นหรือว่าอะไรอย่างงี้
ผมว่าคงไม่ใช่หรอก
แต่คือมันประทับใจตรงที่วันนั้นคือ
คนดูอะเขาอยู่กับเราจน
คนดูอยู่
คน
จบครับ
กับเราแล้วเราเหมือน
อยู่กับเรา น่ารักมาก
อะไรอ่ะ
ทิ้งไม่ได้
ทิ้ง ตอนแรกทิ้งไม่ได้แต่ไปมาๆก็ทิ้งเรื่องความเสียดายของเรื่องอะไรไปละไป
ใช่
ใช่ใช่ครับใช่
ซัดให้มันตรงนั้นหน้างานกันดีกว่า
ใช่ครับ
โหท่านผู้ว่าขึ้นไป
ครับ
ดีมากน้องดีมากผมก็ยิ้มครับ
อืม ครับผมแล้ว
แต่
แต่ว่ายังไม่
ได้แจ้งคอร์สกับทางผู้ว่าเขาด้วยไหมครับว่า
<laughs> ไม่ครับ เราเต็มใจครับเราเต็มใจครับ
คือวันนี้ยังโอเคแต่ว่า วันที่ไปเล่นที่นครอีกวันหนึ่งนี่ครับ
อีกวันหนึ่ง ไม่มีเครื่องจะเล่น
อืม
มันไม่มีเครื่องจะเล่นแล้ว <laughs> เครื่องมันพัง
ที่ดูครับกีตาร์เล่นเงี้ยพอยกมาน้ำไหลจ้อ
มันพังหมด
จริงดินี่
จริงครับ
จริงครับ
ก็คือเล่นจบเลย
ก็จบครับ
ครับ
แล้วงานวันต่อไปกลายเป็นอะคูสติกอันนี้อ๋อลึกกลายเป็นวงอะคาเปลล่าอยู่ บูมบูมบูม
ผมมีไปสองตัวผมมีไปสองตัว
อ๋อมีสำรองมีสำรองใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับ
เออก็เป็นเรื่องน่าประทับใจดีนะมันเหมือนแบบ
ครับ
เหมือนเราเตรียมตัวไปเตะบอลแล้วฝนตกแล้วมันจะมีคนมาดูแล้วแบบเราไม่อยากเล่นแล้วอ่ะสนามแฉะมันเล่นยากอะไรเงี้ยแต่คนก็เฮ้เฮ้กับเราเอาเล่นก็ได้วะแล้วกลายเป็นมันสุดไปเลยทีนี้แบบไม่ต้องแคร์อะไรแล้วนะ
อืม ใช่ อ๋อ นั่นใช่ครับ เนี่ย อารมณ์ใช่ใช่ครับอารมณ์เดียวกันเลยอารมณ์
เออได้ feel ได้ feel นะฮะก็เป็นเรื่องที่ประทับใจมากนั่นเองครับที่หาดใหญ่นะฮะมาอีกสักหนึ่งคำถามคำถามสุดท้ายแล้วกันนะฮะ จากคุณแอ๊กครับพวกพี่คิดว่าถ้าจะสารภาพรักจะใช้เพลงไหนในอัลบั้มดีเออเพราะว่า เพลงนี้บอกว่ามีเป็นอัลบั้มที่มีความรักในแง่บวก
ครับ
ในหลายๆเพลงเลยนะฮะทีละคนเลยฮะถ้าแต่ละคนจะเลือกใช้เพลงไปบอกรักสาว
ครับ คือถ้าเป็นผมผมจะเลือก ทุกคืนได้ไหมครับ
อื้อหืออดไปแล้วหนึ่ง
สารภาพรักใช่ไหมฮะ
อด
ทุกคืนได้ไหม
โอ้
ลองคิดถึงว่าเวลาเรามองหน้าแฟนนะทุกคืนได้ไหม
โอ้
เฮ้ย
แฟนก็จะถามพี่กลับว่าเธอเพิ่งออกมาจากป่าเหรอ
ไม่ใช่ไปเกณฑ์ทหารมา
เธอไปอั้นมาจากไหน เธออั้นมาหรือพี่หนุ่มอั้นมาจากไหนทุกคืนได้ไหมความหมายในเพลง
ความหมายของเพลงเนี่ยมันหมายถึงว่าเพลงเนี่ยจะมีเนื้อหาเหมือนจะเป็นภาคต่อของเธอเป็นแฟนฉันแล้ว
ครับ อืม
คือมันเหมือนกับว่าเวลาเราแอบรักใครสักคนเนี่ยเราคุกเข่าบอกเขาเลยว่า ผมรักคุณอยากใช้ชีวิตกับผมไหมอยากหลับตาในอ้อมกอดของฉันทุกคืนไหมและลืมตามาเจอฉันทุกเช้าไหม
อืม โอ้
อะไรอย่างนี้
อืม
ครับ
ดีนะดีนะเออน่ารักดี
ดักแล้ว
โอ้
ทุกคืนได้ไหม
พูดซะซึ้งเลยอ่ะ
ไหวไหมล่ะ อันนี้ยาวนี่ยาวเดี๋ยวทิ้งไปครับนะฮะมาพี่เขตครับพี่เขตเลือกใครก่อนนะ
ผมจะพี่พรก่อนแล้วกันครับ
พี่พรครับ เลือกสักเพลงหนึ่งเอาพี่หนุ่มเลือกทุกคืนได้ไหมไปแล้ว
ก็ รักจะกอดเราเอาไว้
อืม
รักจะกอดเราไว้
ครับ
รักจะกอดเราไว้
กอดเราไว้ ใช่ครับ
อ่าครับ
ทำไมฮะ
ก็ ชื่อเพลงก็
หรือพอมีแกนอยู่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ เราว่าพอเรา ชอบใครสักคนอ่ะเพลงนี้เหมาะที่สุด
อ่า
ว่าจะอยู่กับเราอะไรเงี้ย
อืม
คือ มันเข้ากับเพลงได้ฮะมันทำให้เราอบอุ่นด้วยฮะ
ครับ
ครับ
เหมือนเขาลืมเนื้อเพลง อัลบั้มวางแผงแล้วนะ
จำไม่ได้เลยครับ
พี่เกดครับ โอเคได้ครับ
พี่เพชรก่อนนะพี่เพชรครับพี่เพชรครับ
ของผมนี่ถ้าจะให้เลือกคงจะเป็น
ถ้าเบื่อ
ต่อไปจากคืนนี้ นะครับต่อไปจากคืนนี้
อ๋อ ผมว่าไปต่อแถว พี่หนุ่มเลยดีกว่าอันนี้ทุกคืนได้ไหม
<laughs> ครับผม
เหมือนมารอเสียบต่อพี่หนุ่มเลย
คือต่อไปจากคืนนี้มันจะพูดถึง
ทำไมเป็นเพลงนี้ครับ
ครับ มันเป็นอารมณ์ของคนที่แบบว่า ตอบคือเราเจอกันเนี่ยในวันนี้คืนนี้ในคืนนี้นะครับ
อืม
แต่เราอยากรู้ว่าต่อไปจากคืนนี้มันจะมีอีกไหมเราจะได้เจอกันอีกไหมมันจะเป็นแค่รักแบบ
อืม อืม
ครั้งเดียวหรือว่ามันจะเป็นรักยาวนานตลอดไปอะไรเงี้ยครับ
อื มติดใจอะเนาะ
<laughs> อยากได้คนรักจริงๆไง
อ๋อ
เออ
ต้องการรักแท้
ครับผม
ใช่ใช่
ครับผมต้องการต่อยอด
ครับ
นะฮะอ่ะแม่
ของ
พี่ไก่ครับ
พี่เขตคนสุดท้ายครับถ้าจะเลือกสักหนึ่งเพลงไปบอกรักสาวนะฮะ
ผมเป็น เป็น จริงๆจะเลือกเพลงนี้นะครับแต่ว่า
แน่นอนคือไม่แน่นอนเนี่ยฮะ
ใช้ไปแล้ว เดี๋ยวมันมีอีกเพลงหนึ่ง นี่ ใกล้จนเลยไปแล้ว อ่า
ใกล้จะเลยไปแล้ว
มันใกล้จนเลยไปแล้วนึกภาพออกไหมฮะ
ใกล้จนเลยไปแล้ว ใกล้จนเลยไปแล้ว
ต้องไปฟังนะครับเนี่ย
ผู้หญิงก็จะตอบกลับมาว่า <laughs> ทำไมฮะเนื้อหาในเพลงนี้มันใช้ในการบอกรัก
เปล่าครับคือเพลงเนี้ยเขา มันหมายถึงว่า เราใกล้กันเราสนิทกันจนว่ามันเลยคำว่าเพื่อนไปแล้ว
อืม
เราเป็น
อ๋อเป็นเพลงเป็น
มากกว่านั้นได้ไหม
โทษเป็นเพลงขอเป็นแฟนตรงๆเลยว่างั้นเถอะ
ใช่คือเหมือนกับว่าเราก็เป็นเพื่อนกันมานานแล้วนะ
อืมมันเลยจุดเป็นเพื่อนได้ละมั้งอะไรอย่างงี้
ใช่เราไปอย่างนั้นได้ไหมแล้วก็จะบอกเขาว่าเนี่ยเราแต่งนะเราแต่งให้เธอนะแน
อืม่
เขาจะบอกว่าเขาแต่งเองเพลงนี้เขาแต่งครับเขาเขียนเนื้อเขาเขียนเนื้อเขาเขียน
ครับผม อ๋อเพลงนี้พี่เกดแต่ง
ใช่แต่
เนื้อ
อ่ะถ้าต้องการความเงียบบอกผม
เออมีจบเองด้วยนะอ่ะพี่ๆเขาตอบครบเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนแต่ละเพลงเนี่ยมันจะหวานซึ้งขนาดไหนนะฮะต้องซื้ออัลบั้มมาฟังกัน
เออ
ครับ
เนาะอ่ะตอนนี้เวลาใกล้หมดแล้วนะครับอยากจะให้พี่ๆฝากถึงอัลบั้มนี้หน่อยละกันนะฮะ Love Infinity อัลบั้มที่8ของกะลาครับ
ครับ ผมขอฝาก ดาวน์โหลดนะครับ
ครับ
เพราะว่ามันเป็นกำลังใจของพวกเราที่จะวัดว่า
อืม
เราคิดถูกหรือว่าคิดผิด
อืม
ในแนวทางนี้ กด
เงียบไปไหนเนี่ย
อ้าว
เฮ้ยพี่จริงจังมากเลย
นี่ผมขอร้องเขาจริง
อ๋อ
อ๋อ
ครับ
ๆคือเพราะผมไม่อยากให้เขาไปสนับสนุนของที่มันเถื่อนของที่มันแบบไม่ถูกลิขสิทธิ์
อืม
อ่า
ถ้าอยากฟรีเนี่ยสถานที่ที่ฟรีที่ให้ดูเนี่ยเยอะแยะเลย
ครับ
อืม
YouTube ก็ดูได้ฟรีไม่ได้โกรธคือหมายถึงว่า
โกรธจริง
เหมือนพี่ชักชวนไม่ให้เด็กมาตีกันเลยนะครับพี่หนุ่ม
เราก็ ดูฟรีได้แต่ว่า
อืม
ไม่เห็นต้องไปสนับสนุน ฟรีแบบไม่ถูกหลักการ
อืม
ครับ
ไม่ถูกกฎหมาย
ใช่ใช่
ครับผม
ครับ
ก็คือ ก็กดที่ดอกจัน1230021นี่แหละครับ
จุดมันอยู่ตรงนี้
อืม
แล้วก็กด
เออ
ครับผม
โทรออกไป
ครับผม
อืม พี่เขตครับผมว่าพี่ใกล้จะสุดแล้ว
ใกล้แล้ว
พี่คุยไปเรื่อยๆพี่ชวนเขาไปเรื่อยแล้วพี่ร้องไห้ออกมา
เอาเป็นว่า
โอ้ยโดนพี่เอ้ยกดโหลดกันยับเลยล่ะตอนเนี้ยเฮ้ยกำลังโอ้ยกะลาเขาหนักว่ะตอนนี้กำลังใจให้เขาหน่อยดีกว่า
ครับ ใช่ใช่ใช่นี่แหละเนี่ยเพิ่งพูดถูก
เออ
<laughs> คือต้องส่งกำลังใจให้พวกเราหน่อยเพราะว่าพวกเราเนี่ยเต็มที่10เพลงเนี่ยมีอะไรบ้าง
อืม อืม
ครับ
กว่าจะได้มาเนี่ยยากเย็นนะยากเย็นเลยทีเดียว
เดี๋ยวผมเอาน้ำหยอดให้
ครับ
ครับ
นะฮะก็ง่ายๆก็คืออยาก
ครับครับก็สนับสนุนกันนั่นแหละครับ
จะเป็นกำลัง
ครับผม
ครับครับผม
ใจให้กับกะลานะฮะไปถึงต่อยอดอัลบั้มต่อๆไปรวมทั้งสนับสนุนให้เขาดำรงชีวิตหรืออยู่ได้เนี่ยนะฮะก็ดาวน์โหลดถูกกฎหมายดีกว่าหรือซื้ออัลบั้ม
ครับ ครับ
ถ้าไม่ชอบกันเกลียดกันอย่าไปทำร้ายกันด้วยกันไปดาวน์โหลด4Share พูดง่ายๆเหอะอารมณ์ประมาณนี้
ครับ
นั่นเองนะฮะอ่ะมาพี่ต่อไป
ครับแล้วก็ของผมฝากติดตามนะครับข่าวสารนะครับของพวกเรากะลาได้นะครับใน Facebook นะครับ
ครับผม
/กะลาคลับเติม s .com หรือเข้าไปใน www นะครับกะลาคลับเติม s นะครับ .com ก็ไปพูดคุยไปดูคิวงานได้ว่าไปเจอกันที่ไหนนะครับแล้วไปเจอกันที่คอนเสิร์ตครับ
อืม ครับผม KALACLUBS
ครับ
ถูกต้องครับ
ครับผม
ก็ สุดท้ายแล้วอัลบั้มวางเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ฝากด้วยนะครับ
อืม
Love Infinity ครับ
อืม
ขอบคุณครับ
นะฮะอ่ะพี่หนุ่มครับสุดท้ายครับ
ครับก็ วันที่ 21 เดือนนี้ครับ
ครับ
วางคาราโอเกะนะครับแล้วก็ส่วนคิวงานของพวกเรานะครับเอ้ยตะกี้บอกยัง
อืม
บอกแล้วครับ
ออกแล้วครับนั่นแหละครับก็ตามไปดูทาง
ติดตามได้ที่ Facebook
Facebook ครับ
นะฮะแล้วก็ .com ด้วยกลา
ครับผม
เติม S
clubs.com
ครับกะลาครับ
ครับผม แล้ว
เร็วๆนี้จะไปโชว์มีโชว์ให้ได้ติดตามที่ไหน
มีครับพรุ่งนี้ไปสุโขทัยครับแล้วหลังจากนั้นก็มีไปยันกลางเดือนนะครับก็ยังไงแล้วไปยังไงอย่าลืมคนที่ไปดูนะครับ
ครับ อืม ครับ
เตรียมกระโดดไว้สูงๆเพราะหลังจากนี้ทุกโชว์ที่ผมเล่นกลางแจ้งผมจะแจกเสื้อที่ผมใส่ทุกโชว์ครับ
โอ้
ครับ
สนุกเลยทีเดียวนะฮะก็ไปติดตามคิวงานของพี่ๆวงกลาได้ทั้งทาง Facebook นะฮะแล้วก็ที่ .com ด้วยกลาคลับ
ครับผม
ครับ
เติม S นั่นเองนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้อย่าลืมครับคุณผู้ชมฮะอยากเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆวงกลานะครับชื่นชอบเพลงในอัลบั้มนะฮะก็อุดหนุนอย่างถูกกฎหมายด้วยละกันนะครับซื้ออัลบั้มแล้วก็ดาวน์โหลดเน้นย้ำที่รหัสดอกจัน
ทั้งสอง
1230021 ครับ
001
ครับผมวันนี้ขอบคุณพี่ๆวงกลามากๆนะครับที่เข้ามาพูดคุยกับรายการชิดแชทของเรานะฮะ
ขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณครับ
แต่คุณผู้ชมยังส่งคำถามมาพูดคุยกับพี่ๆวงกลาได้อยู่ครับพี่ๆเขายังไม่ไปนะฮะยังแชทตอบโต้กับคุณอยู่แต่ว่าผมโตโต้เนี่ยต้องไปแล้วแล้วฝากสัปดาห์หน้าด้วยละกันนะฮะเพราะว่าพี่ฟองเบียร์จะเข้ามาครับพร้อมกับศิลปินในโปรเจกต์ของเขาจะเป็นใครต้องลุ้นกันนะฮะน่าจะมีพี่กวาง AB Normal ด้วยแต่จะมีใครเพิ่มเติมเข้ามาอีกเนี่ยติดตามได้เลยครับกับโปรเจกต์ Extra Love Concert by ฟองเบียร์นั่นเองครับวันนี้ผมโตโต้ไปแล้วขอบคุณมากๆสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่ใช่คนเหงา แต่ก็เข้าใจ จะไม่ให้เหงามันคงไม่ง่าย เธอยังเหงาหรือเปล่าตั้งแต่วันนั้น ตั้งแต่เลิกกัน ที่จริงแล้วฉันก็ยังไม่ค่อยชิน แต่ว่าฉันก็พออยู่ไหว แต่ก็มีบางทีที่เผลอคิดขึ้นมาคิดขึ้นมาในใจ ไม่รู้ใจเรายังตรงกันอยู่ไหม เธอกำลังคิดถึงใคร อาจเป็นฉันก็ได้ก็ฉันคิดถึงเธอเรายังมีใจตรงกันอยู่ไหมเราอาจจะรักกันไม่ได้ ฉันก็ยังคิดถึงเธอเสมอ ไม่ใช่ความเหงา ไม่ได้อะไร ก็แค่เป็นเสียงของความในใจ แค่เท่านั้นจริงๆหากบังเอิญเรา ได้เจอหน้ากัน ก็แค่อยากยิ้มให้เธอสักหนึ่งครั้ง ไม่ได้หวังอะไรกว่านั้น แต่ถ้าความบังเอิญไม่ให้เราเจอกันฉันก็พอเข้าใจ ไม่รู้ใจเรายังตรงกันอยู่ไหม เธอกำลังคิดถึงใคร อาจเป็นฉันก็ได้ก็ฉันคิดถึงเธอเรายังมีใจตรงกันอยู่ไหมเราอาจจะรักกันไม่ได้ ฉันก็ยังคิดถึงเธอเสมอ ไม่รู้ใจเรายังตรงกันอยู่ไหม เธอกำลังคิดถึงใคร อาจเป็นฉันก็ได้ก็ฉันคิดถึงเธอเรายังมีใจตรงกันอยู่ไหมเราอาจจะรักกันไม่ได้ ฉันก็ยังคิดถึงเธอเสมอ เธอกำลังคิดถึงใคร อาจเป็นฉันก็ได้ก็ฉันคิดถึงเธอ เราอาจจะรักกันไม่ได้ ฉันก็ยังคิดถึงเธอเสมอ
ชิดแชทแชทให้มันชิด